เป็นไดเนาะครับแม่เอ้ย เก็บไข่เป็นจังบุญจังคุณบ่ครับมื้อนี้
พ่อ
ครับ
สุดเลยตั้งมื้อเช้านี่เด้
ป้า
ตอนนี้ 5 โมงแลงแล้ว
โอ้โถ มาคือเป็นตาอยากอายต่างแท้เนาะบาดนี้ ฮะ
ได้สามกระจาดแล้วมื้อนี้สาม
นี่บ่สามกระ
จ้า
จานนี่บ่ครับ
กระจาดที่สี่
อุ้ยเป็นตาดีใจแทนพี่น้องแท้
ก็บ่ทันแล้วเด้
บ่
จ้า
โอ้ย
อย่าบังหน้าคุณเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ โอ้ดีใจแทนพี่น้องผู้เพิ่นจองเข้ามาเนาะแม่เนาะเป็นเดือนแล้วก็มีเด้
จ้า ค่ะ
ก็สิว่าครับบ่แม่นธรรมดาตั้งแต่พุ่นต้นเดือนสิงหาก็มีครับ
จ้ะ
ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ดีใจแทนเด้อครับพี่น้องครับผมครับ ที่ตั๊กแตนได้ไข่หลาย ๆ นี่ก็เนื่องจากว่าสองมื้อที่ผ่านมามันมีแดดเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ครับ
มีแดด
มีแดดสองมื้อครับพี่น้อง เก็บไข่ได้ประมาณสามกระจาดเนี่ยครับผม ครับ นอกจากนั้นก่อนหน้านั้นพี่น้องเอ้ยพ่ออยากให้ครับผม มันเมื่อยมันล้าหัวใจ
จ้ะ
ร่างกายกับเมื่อยกับล้าครับผม กำลังใจกับเมื่อยกับล้ากับลุดกับลอยคือกัน เพราะว่าตั๊กแตนมันตายหลาย
ค่ะ
แล้วก็ไข่กับบ่มี
ค่ะ
ขวดหาไข่เคลียร์หาไข่แต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันจิตใจห่อเหี่ยว
ค่ะ
เพิ่งมีมื้อนี้ละครับผม ตั้งแต่เลี้ยงตั๊กแตนมาเว้าซะยังไงเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับได้ไข่หลายครับผม
หลาย
พี่น้องเอ้ยครับผมกับสิพ่อได้แจกได้แบ่งได้ปันกันครับผม
ค่ะ
ราคาขีดละ600ครับผมรวมค่าส่งให้พี่น้องเรียบร้อยครับผมบ่อยากให้พี่น้องรับภาระเนาะ
จ้า
ในการจัดส่งครับผมเป็นร้อยพุ่นเด้ครับผมผู้ลังหม่องผู้บางอำเภอบางจังหวัดเนาะ
ค่ะ
ครับผมถ้าจังหวัดใดถ้าอำเภอใดถ้าพี่น้องคนใดอยู่ห่างไกลจากอำเภอเมืองหรือตัวจังหวัดครับผมค่าขนส่งกับแพงเป็นร้อยก็มี
แถมให้พร้อมเด้อพ่อ
โอ้ครับผม
แถมพร้อมแล้วก็แถมคุยบักพร้าวให้พร้อม
โอ้เอาดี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 
ย่าน อีพ่ออีแม่เพิ่นไปหายากอะนะ
ครับครับแมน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 ครับผมครับครับครับผู้ลางคนฮอดบ่ฮู้จักหม่องสิซื้อพุ่นแล้ว
จ้า
ปุ๋ยบักพร้าวไปซื้อไสล่ะ
เออถามมาถามหลายคนอยู่ดิ
เออ กอบหนึ่งกำหนึ่งน่ะไปซื้อไสเขาสิขาย
แม่
แม่นบ่
ค่ะ
ถ้าซื้อมาหลายก็เกินความจำเป็นที่สิใช้
ค่ะ
เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์กระสอบละเป็นร้อยแม่นบ่
จ้า
อ๋อแล้วไปซื้อไอ้ซื้อจักสองกำเนี่ยเขาบ่ขายให้
บ่เหลียว
เพราะฉะนั้นนะเฮาแถมไปให้พี่ให้น้องนะดีดีที่สุดแล้วครับแม่แถมไปให้พ่อสมควรครับ
ค่ะ
ผมให้พ่อเหมาะกับการนำไปใช้งานนะ
ค่ะ
เนาะ
จ้า
ครับ
ว้า อยู่ ก็บ่อยากให้ แบบ อิหยังล่ะ เออ
บ่อยากให้เพิ่นลำบาก
เออแม่น
ในการ ไปซอกไปค้นไปหา
จ้ะ
เนาะ
ค่ะ
ไปถามร้านค้าร้านขายร้านนู่นร้านนี้บางมันก็ถามบ่ถึงหม้องมันก็บ่มีหั้นนะ
ค่ะ
ครับลิตนพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้เพิ่นอายุหลายแล้ว หรือผู้ที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญเว้าซะยังไงคุยมักพร้าวเนี่ย มันสิมีอยู่แต่หม่องที่เขาเจ้าขายต้นไม้
แม่น
ต้นไม้ประดับ
จ้า
เนาะ
ค่ะ
ต้นดอกไม้ดอกไหลดอกอีหยังต่างๆหั้นนะครับผมนั่นจังมีครับพี่น้องเอ๋ยครับก็ตามร้านอื่นๆก็บ่มีได้อบาดนี้นี่กับผู้อยู่ไกลไกลไกลเมือง
จ้า ค่ะ
ผู้อยู่ที่ไกลร้านขายดอกไม้ประดับประดานี่ก็โอ้ยหายากหาซ่าอยู่นั่นแหล้วแม่นบ่
แม่น
ครับ แล้วบัดนี้ถ้าบ่มีขุยบักพร้าวอีหลีครับ หาอย่างอื่นแทนได้บ่ครับก็สิพอได้อยู่ครับพี่น้อง เอาอีหยังล่ะ เอาเศษหญ้าที่มันเน่ามันเปื่อยมันเกือบสิย่อยสลายแล้วแบบนั้นก็ได้อยู่เนาะ เป็นขี้เถ้าก็ได้ครับ ผมหรือเป็นดินร่วนก็ได้ครับ พี่น้อง ดินร่วนเฮากองออกดีๆดินที่บ่แน่นบ่อัดเกินไปครับ ผมบ่แม่นมันก็บ่เหนียวเนาะดินร่วนเนาะครับ ดินร่วนก็ได้ครับ พี่น้องแท่นขุยบักพร้าวครับ ผมแต่ก็ มันก็ยากสำหรับการจัดการหา เพราะฉะนั้นเฮาเตรียมไปให้พี่ให้น้องเพิ่นดีที่สุดแล้วครับ แม่ทำดีทำดีทำดีย่อมได้ดีครับ ผม เนาะ
ให้เมื่อ
ครับ
ไม่ใหญ่ปลายฟ้าให้เมื่อ
ครับ
สวดอยู่แล้ว
ครับผม
ให้ฮอดหัวใจพุ่น
เอ้ยแถมให้พร้อมครับ ผมให้ฮอดหัวใจครับ ผมเฮาเฮ็ดด้วยใจเด้ครับ ครับทุ่มเทเอาหัวใจเฮ็ดเด้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างครับ ผมสิ่งที่เฮาตะเฮาเตรียมสิ่งที่เฮาส่งไปให้พี่น้องป้องไปครับ ทุกขั้นตอนเฮ็ดด้วยหัวใจ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนต้องมีการแบบดูแลแบบพิถีพิถันเนาะเอาใจใส่ครับผมครับบ่แม่นว่าเฮ็ดกะลากกะเลือเฮ็ดซุปเอาเผากินเฮ็ดทิมๆกว้างๆเฮ็ดคือจังคนมักง่ายแบบนั้นบ่อยบ่แม่นปลายฟ้าฟาร์ม แบบนั้นบ่แม่นแม่ใหญ่ปลายฟ้าครับแม่ใหญ่ปลายฟ้านี่ เป็นคนละเอียดครับ ผมเป็นคนซ่าเฮ็ดงานซ่าแต่เป็นคนละเอียดครับ ผมเป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อยพอสมควรครับพี่น้องก็ให้พี่น้องสบายใจได้เลยครับ ผมถ้าพี่น้องได้ของฝากของตอนหรือได้อุดหนุนจุนเจือไล่ปลายฟ้าเฮานี่ก็ถือว่าบ้าบ่ผิดหวังจากคนล่ะครับ พี่น้องเอ๋ย เนาะ
ค่ะ ดีใจดีใจ
ครับผมดีใจแทนพี่น้องจังว่าบอกพี่น้องทุกทุกคนผู้ที่จองไข่ไว้ครับ ผมโทรแล้วโทรเล่าท่วงแล้วท่วงอีกครับ ผมบ่เคยได้จักเทือแล้วกับบ่มีกำหนดว่าสิได้มื้อใดมื้อใดต่อจากนี้ไปพี่น้องสิได้แล้วเด้อบาทนี่ครับ
ได้แล้ว
ครับมื้ออื่นนี่ส่งแน่นอนเลยนี่
ค่ะ
ครับ
ส่งแน่นอนหลายเจ้าอยู่
ครับวันจันทร์มื้อนี้บ่ได้ส่งวันอาทิตย์บริษัทขนส่งเขาหยุดครับ ผม
จ้ะ
บริษัทที่เฮาจัดส่งเนี่ยเขาหยุด
ค่ะ
ครับผม
มื้อ มื้ออื่นสิส่งให้ไผสิโทรไปก่อน สิโทรไปแจ้งก่อน จ้า ต้องโทรแจ้งทุกคนค่ะ
ครับผม ครับ เตรียมรับสายเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
หรือผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ยังถ่าปลายฟ้าฟาร์มอยู่ก็ลองโทรมาเช็คเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อครับ
ค่ะโทรมา มันก็สิหลุดๆไปแน่เนาะพ่อเนาะเออลางเทื่อมัน
แม่นแม่นแม่นมันหลายคนครับผม
หลาย มันหลุดๆโทรมาทวงเลยค่ะทวงเลย
หลายหลายคนครับผมหลายคนหลายเจ้าครับ ครับ
<chuckles> มักให้ทวง <chuckles>
ครับ ท่วงแน่เนาะมันจังถือว่าดีเนาะ
ทวง ค่ะ จ้า
ถือว่าดีถือว่าพี่น้องยังตั้งอกตั้งใจครับยังเฝ้ายังรอเฮาอยู่หั่นนะครับผม
จ้ะ ค่ะ ค่ะบ่ต้องเกรงใจโทรมาเลยบ่ต้องเกรงใจจ้ะ
ครับครับ ครับ ถ้าเสยเตยเว้ยกับบ้า
เออ
กับ <laughs> เฮ้ยผู้หาลางเทื่อไอ้ทางนี้ก็บ่กล้าโทรไปก็คิดว่าเพิ่นสิได้แล้วติคิดว่าจั่งซั่นเด้
<laughs> แม่ น ค่ะ แม่นๆจ้ะๆเกรงใจเพิ่น
ต่างคนต่างเกรงใจกันแบบนั้นก็ว่ามันสิพลาดโอกาสหั้นนะเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับโทรมาเด้อครับพี่น้องเด้อโทรมาครับถ้าผู้ใดบ่โทรมื้ออื่นสิส่งให้ผู้ใดปลายฟ้าก็สิเป็นผู้โทรหาพี่หาน้องครับผม
ค่ะ
แล้วบัดนี้โทรไปครับพี่น้องถ้าได้แล้วครับผมได้แล้วเรียบร้อยจากทางอื่นทางอื่นครับผมบ่ว่าสิเป็นของญาติพี่น้องทางใด
ค่ะ
ก็บ่ว่ากัน
โทรมาบอกแหน่ก็ได้
ครับพี่น้องครับครับ
ว่าได้แล้วค่ะ
ครับครับครับบ่ว่ากันบ่ตำหนิติเตียนกันเด้อดีใจนำครับพี่น้องดีใจนำให้ตั้งอกตั้งใจเลี้ยงครับผมเฮ็ดให้มันเป็นเงินเป็นทองเฮ็ดให้มันมีรายได้เฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จได้จากไผไปก็คือกันครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะๆอา ค่ะ จ้า ก็ดีใจนำค่ะดีใจทุกคนค่ะ
เนาะ ครับผม ครับ ครับการเลี้ยงตั๊กแตนมันมีโอกาสที่สิอุดหนุนจุนเจือกันไปตลอดพุ่นใด
แม่นแม่นๆๆค่ะ
แม่นบ่ ครับพี่น้องเอาไปจากฟาร์มอื่นพ่อเลี้ยงได้จัก 2-3 ชุด กะบ่มั่นใจย่านตั๊กแตนของเจ้าของมันอ่อนแอ
จ้ะ
มันเป็นเลือดชิด
ค่ะ
กะจำเป็นต้องหาฟาร์มอื่น
ค่ะ
ไปไขว้สายพันธุ์เนาะมันเป็นจังซั่นมันเฮาก็ได้อุดหนุนกันนี่จังเฮานี่ก็อุดหนุนจากฟาร์มอื่นมา
ขายค่ะ จ้า เออค่ะ ค่ะ
5 ขีด 6 ขีดแล้วได้เดือนนี้
แม่นแม่นค่ะ
ครับผมครับเห็นฟาร์มใดเห็นคอกใดเห็นเจ้าใดที่ว่าตัวตั๊กแตนมันสมบูรณ์มันตัวใหญ่เบิ่งแล้วมันห่าวมันซืนเฮาก็ไปจองไข่ไว้ครับผมจังของเอื้อยละตีอยู่บ้านเฮาเนี่ยครับตั๊กแตนเรางามครับ
ค่ะ ค่ะ งาม
เราหาตั๊กแตนไทยของเฮาน่ะ
ค่ะ
ไปผสมตั๊กแตนโม่เขียวไทยของเฮาเราผสมไว้เฮาก็ไปจองไข่มาครับเฮา
แข็งแรงดีค่ะแข็งแรง
ครับครับ ครับเฮา
ใหญ่ไวจ้ะ
ก็ได้มาเด้ล่ะแม่
ค่ะ
สังเกตเบิ่งบางตัวมันสีเขียวๆไหม
จ้ะ แม่นๆๆๆพ่อหลายหลายตัว
<laughs> ครับครับเป็นสีเขียวหลายตัวอยู่เด้ครับผมตัวเมียตัวเมียครับผม
ค่ะ ตั๊กแตน ค่ะ
ตัวเมียหัวเขียวๆครับผม
สี
คาดเขียวๆนั่น
ออกเขียวๆดอก
ครับน่านแม่นตั๊กแตนที่ว่าไขว้สายพันธุ์แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมนั่นมันเป็นจังซั่น
จ้ะ
ถ้าเป็นจังซั่นเฮาก็สบายใจอุ่นใจหั่นนะครับผมครับ
พ่อ ฝากแหน่ถ้าพี่น้องหรือว่าได้ไข่มาจากทางใด
ครับป้า
ถ้า อยากได้คำปรึกษา อยากได้คำแนะนำ
ครับ
ก็โทรมาหาปลายฟ้าได้ ยินดีสิแนะนำทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
คือเฮาเป็นพี่น้องกันนี่ล่ะ
ครับผม ครับ
แม่นบ่ได้ซื้อกับเฮา ปลายฟ้าก็ยินดีแนะนำเด้อ จ้า จ้า
ยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ค่ะ โทรมา
แชร์ประสบการณ์ให้กัน จ้ะ หรือพี่น้องครับผม รู้คัก รู้แน่ รู้หลายกว่าเฮา มีประสบการณ์หลายกว่าเฮา
ค่ะ
พอที่สิเป็นประโยชน์ให้ปลายฟ้าฟาร์มได้ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง
ค่ะ
ที่โทรมาแนะนำ ที่โทรมาแบ่งปันประสบการณ์เนาะ
ค่ะ
ครับ นี่จังปัญหา ครับ นี่จังปัญหาตั๊กแตน
ค่ะ
ทยอยตาย ฝนตกชุกเนี่ย
ค่ะ
เนาะ
จ้า
ครับผม สำคัญ ถ้าพี่น้องมีวิธีการกะ การแก้ปัญหากะ โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ ถ้าโทรมาบอก โทรมาชี้แนะเนาะ ครับ
ค่ะ
จังของเฮาเนี่ย เฮาก็บอกไปแล้วว่า วิธีลดการตาย ก็คือว่าคอกให้มันสะอาด
จ้า
อย่าให้มันหกมันเหื้อ
ค่ะ
เนาะเศษหญ้า
แม่น
เศษยู เศษขี้ ค่ะ เศษอิหยังมันต่างๆเนี่ย ให้มันแปน เว้าซะง่าย
ค่ะ
ในคอกในกระสังครับผม เพื่อลดความหมักหมม ลดการแออัด ลดการตายเนาะครับแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผม จ้ะ ครับ ยามกลางคืนก็เปิดไฟให้
ค่ะแม่นๆ
ครับ มีผู้หนึ่ง อ้ายผู้หนึ่งพู้นอยู่ทางดอนตาล เพิ่นบอกว่า
จ้ะ
ของเพิ่นน่ะเปิดพัดลมไล่ความชื้นไหม
จ้ะ เดี๋ยว
ครับ
เว้าถึงพี่เพิ่นก็คือพ่อ
ครับ
เพิ่นโทรมาผู้แรกๆเลยนะ
อ๋อ
จองซ้อนขีดแล้ว แต่ว่าป่านนี้อ้ายลาวสิได้อะไร
ครับผมครับ อยู่ทางดอนตาลครับ
จ้า
บ่แน่ครับผม แต่ว่าเชื่อว่าเพิ่นได้แล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เคยเลี้ยงเพิ่นก็ยังเว้าสู่เฮาฟังอยู่ว่าเพิ่นเปิดพัดลมไล่ความชื้น
จ้า
ก็พอซอยได้
คิดฮอดอยู่เด้อ
ครับ ก็พอซอยได้อยู่เพิ่นว่า ครับผม ก็คิดฮอดเบิดทุกคนครับพี่น้อง
ค่ะ
แต่ถ้าเพิ่นอยากได้ไปไขว้สายพันธุ์
ค่ะ
ข้ามสายเลือด
จ้า
กะโทรติดต่อมาได้คือเก่าเด้อครับ พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนครับผม เฮาอุดหนุนพี่น้อง
ค่ะ
ครับ พี่น้องอุดหนุนเฮาก็สิวนกันไปอยู่นี่ละ ตราบใดถ้าเฮายังเลี้ยงตั๊กแตนอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับผม เลี้ยงเอาเงินบ้าเว้ย เอาเงินแสนคือบ้านคือเมืองเพิ่นเบิ่งนี่นะ
ค่ะ
เนาะครับ พี่น้องให้ได้เงินแสนครับ
ค่ะ
ครับ